สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทักทายตอนแรกคือเก้าครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง อ่างเก็บน้ำคือเก่าครับ คนมักตกปลาเนาะครับเนาะเบิ่งอ่างคือเก่าครับมือเก็บตกบ่ได้ก็มานั่งเบิ่งก็มีแห้งแล้วพี่น้องโอ้บรรยากาศดีเด้พี่น้องเพิ่น บรรยากาศดีมากครับโอ้ยตก ผักพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ พี่น้องบรรยากาศบ่ได้มาโดนมือแล้วครับโดนนะหลายอาทิตย์แล้วบ่ได้มาตั้งแต่มือเก็บเนาะพี่น้องเนาะ จากเก็บหลังแล้วก็มามือเก็บต่ออีกพี่น้องโอ้ช่วยหลายไป เราได้มานั่งเบิ่งหมายมื้อนี้ว่างครับเป็นวันทำงานเนาะครับเนาะคนบ่ค่อยได้มาตกปลาแล้ว โอ้บรรยากาศแล้วก็ภูเขาครับเขาขี้เนาะนะ บรรยากาศแรงๆครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับ สุดยอดครับสุดยอดบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ แก้วเลยครับ หมายงามได้พี่น้องหมายงาม เสียแทนแต่น้ำขุ่นจักหน่อยครับ น้ำยังวันใสครับฝนตกดูว่าเลยเพิ่นก่อสร้างหยังเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง เดินทางลงมาก็สิฮกๆแหน่จักหน่อย คนบ่ค่อยมาหรือจังใดบุพี่น้องเนาะ คุณมองเคยได้ปลาสอยครับพี่น้องนั่นล่ะมองเคยได้ปลาสอยครับ หมายนั่นละแต่ว่าตะกี้น้ำบ่ท่วมครับ มื้อนั้นก็มานอนอยู่ฝั่งพูนพี่น้อง ฝั่งพูนละพุ่นเห็นบ่เนินดินขาวๆพุ่นละนอนอยู่ฝั่งนั้นมื้อนั้น เดี๋ยวปลาสวายครับมื้อนั้น มื้อนี้เลยแวะมาเบิ่งทางมีขี่รถผ่านมาธุระครับก็เลยแวะ มาทักทายส่งกำลังใจพี่น้องคือเก่าครับตอนแลงๆ พี่น้องว่าบรรยากาศดีวะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆครับ ลมหนาวมาเลยเด้อพี่น้องลมหนาวพัดวีวีมาโอ้บรรยากาศดีเป็นตามานอนดีครับพี่น้อง นะทางล่างก็เป็นเขาเขียวครับ ภูเขาครับ เขาเจ้ากำลังมาตั้ง รถบ้านมาครับตั้งแคมป์ขายของครับ บรรยากาศโอ้สุดยอดแหละครับมันเป็นเขาเขียวเนาะ อย่าเถียงหน้าผู้ใดเนาะมาเฮ็ดไว้นี่ ให้นั่งพักให้ได้จะเข้าพี่เนาะ โอ้ยนั่งพักนี่หอดมองลบแดดลบฝนพี่น้องเออเขาท่าเถอะวะ คิดเนี่ยจะขวดน้ำไหลพี่น้องมันลอยมาทางไหนบุ น้ำคุณพี่น้องน้ำไหลมากคุณ อันนี้ก็เส้นไปสนามบินหนองค้อครับเราเรียนมึนๆอยู่นี่ เส้นอ้อมหนองค้อนะครับอ่างเก็บน้ำมีเมฆขี้ฟ้าหลายๆหรือว่าเมฆหลายๆเนาะฝนที่ตกว่าหรือจังใด อ้อบรรยากาศมานานมานั่งเล่นตกปลาครับ หลังเลิกงาน คือคือคือมือเศร้าเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ สิมานั่ง เลิกงานจักหาโมงกว่ากันนั่งจักทุ่มสองทุ่มไปกลับนี่สิเนาะ มานั่งเอาบรรยากาศพี่น้องคืออยู่เด้นี่ได้การนี่เด้ นั่งจักสองสามชั่วโมงเบิ่งสิเห็นโตบ่เนาะ โอ้บรรยากาศดีแห้งครับ ปลามันก็เฮ็ดไว้ให้โอ้ มาตรฐานครับมาตรฐาน บ่มีหยังในส่งงานเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ตกปลาบ่มีฮอดคลิปลง หาถ่ายคลิปเพิ่นทั่วบ้านว่างๆนะ มือก็ยังปวดอยู่ดอกพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งกำลังใจให้กันเนาะขอบใจหลายๆขอบคุณน้ำใจทุกผู้ทุกคนครับ อุปอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะบอกเรื่องอุบัติเหตุบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดดอกพี่น้องแต่ว่ามันเกิดแล้วก็เฮาต้องยอมรับมัน มือเอาสิใช้งานอีกรถนี่ครับสิใช้งานได้ปกติ ยังไปล้างแผลซุมื้ออยู่ครับ โอ้ยบรรยากาศก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็เที่ยวไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ทักทายพี่น้องซ้ำนี่แหละพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ ทักทายพี่น้องบ่ได้เห็นกันโดนนะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับสัมมะปิพาไปแฟนเพจแล้วเด้อพี่น้อง ขอสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอกล่าวว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย